สวัสดีค่ะทุกๆท่าน เราได้ไปเที่ยวป่ามานะคะ แล้วก็เจอดอกกระทือ สีแดงสวยงามเลยเก็บภาพมาฝากค่ะ กระทือเป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีอายุอยู่หลายปี ลำต้นเทียมสูงประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ลำต้นโทรมในหน้าแล้ง แล้วงอกขึ้นใหม่ในหน้าฝน มีเง่าใต้ดินมีมีสีน้ำตาล ใบเดียว เรียงสลับในระนาบเดียวกัน รูปใบหอก กว้าง สามถึงสิบ เซนติเมตร ยาว สิบสี่ถึงสี่สิบ เมตร เซนติเมตร ปลายใบเรียวแหลม โคนใบสอบ ดอกช่อแบบช่อเชิงลด รูปรี แทงจากเง่าใต้ดิน ใบประดับสีเขียว แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม กลีบเลี้ยงเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็นสามแฉก กลีบดอกเชื่อมกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็นสามแฉกสีเหลืองอ่อน เกสรเพศผู้มีหนึ่งอัน เรณูขนาดใหญ่โค้งมีระยางที่ปลาย เกสรเพศผู้เป็นมันด้านข้างสองอัน สีเหลืองอ่อนตรงโคนมีแต้มสีเหลืองเข้ม ผลรูปไข่กับเมล็ดรูปขอบขนานค่อนข้างกลมสีแดงมีเยื่อหุ้มเมล็ดเป็นริ้ว กระทือมีถิ่นกำเนิดบริเวณเอเชียใต้บริเวณประเทศอินเดีย และศรีลังกา ต่อมามีการแพร่กระจายไปยังบริเวณเขตร้อนใกล้เคียง เช่น บังกลาเทศ พม่า ไทย มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย เป็นต้น โดยมักพบแพร่กระจายทั่วไปในป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง และชอบขึ้นบริเวณดินร่วน โดยเฉพาะบริเวณที่ขึ้นข้างลำน้ำ สำหรับในประเทศไทยพบขึ้นมากตามป่าดงดิบที่มีความชื้นสูง ทางภาคเหนือรวมถึงตามริมธารของชายป่าในภาคใต้ ประโยชน์และสรรพคุณของกระทือนะคะ กระทือเป็นพืชที่สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายประเภท เช่น หน่ออ่อนใช้รับประทานสดหรือลวกจิ้มน้ำพริก ขายกับข่าหรือรับประทานเป็นผักคู่กับอาหาร รวมถึงใช้หน่ออ่อนหรือหน่อแก่ใส่ในต้มแกงต่างๆ เช่นแกงเผ็ด แกงไตปลา และยังช่วยในการดับกลิ่นและเพิ่มกลิ่นหอมได้อีกด้วย แต่สำหรับเนื้อในของเง่ากระทือ เง่ากระทือจะมีรสขมเล็กน้อย ต้องนำมาหั่นแล้วขยำกับน้ำเกลือนาน นานๆก่อนนำมารับประทาน โดยทางภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีการใช้เง่าไปแกงกับปลาย่าง เพื่อใช้รับประทาน ส่วนที่กาญจนบุรีก็มีการนำดอกแห้งของกระทือและเง่ากระทือมาใช้รับประทานเป็นผักหรือใส่ในน้ำพริกรับประทานเช่นกัน ส่วนของใบใช้ห่อข้าว ห่อของปิ้งอาหาร ลำต้นนำมากรีดเป็นเส้น สามารถใช้ทำเป็นเชือกรัดของ ดอกกระทือก็สามารถนำไปใช้ปักแจกันเพื่อความสวยงามได้ค่ะ นอกจากนี้สารสกัดจากกระทือด้วยเมทิลแอลกอฮอล์สามารถนำมาใช้ป้องกันและกำจัดเหาได้เป็นอย่างดี สรรพคุณทางยานะคะ บำรุงน้ำนมสตรีให้บริบูรณ์ ลดอากาศลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลม แก้ลมจุกเสียด ช่วยย่อยอาหาร แก้ปวดมวนในท้อง แก้บิด แก้ไอ บำรุงธาตุ ขับปัสสาวะ แก้แน่นหน้าอก กล่อมอาจม ขับน้ำย่อยอาหารให้ลงสู่ลำไส้ แก้จุกเสียด แก้พิษเสมหะ ทำให้เจริญอาหาร แก้ไข้ บรรเทาอาการปวดประจำเดือน ช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติค่ะ ข้อแนะนำและข้อควรระวังนะคะ กระทือเป็นพืชในวงขิง ดังนั้นผู้ที่แพ้ขิงหรือพืชในวงนี้ไม่ควรใช้กระทือ การใช้ประโยชน์จากกระทือในด้านสมุนไพรควรใช้ในปริมาณที่กำหนดห้ามใช้มากเกินไป หรือใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเกินไป เพราะอาจส่งผลต่อกระทบต่อสุขภาพได้ค่ะ เอกสารที่อ้างอิงนะคะ กระทือสมุนไพรที่ใช้งานสาธารณสุขสำนักงานข้อมูลสมุนไพรค่ะ และท้ายสุดสุดท้ายฝากทุกท่านติดตาม Piraporn ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ